มาอีกแล้วจ้ะ หิวอีกแล้วจ้ะ ร่ำรวย สโมกกี้อ่ะฉลาดไม่เหมียวจ้ะนั่งนั่งรอให้ร่ำรวยเป็นคนร้องจ้ะพอเวลาแบบว่าเอาเข่าไปให้เลี้ยวสโมกกี้ก็วิ่งไปกินจ้ะสโมกกี้อ่ะฉลาดให้ร่ำรวยร้องเหมียวเหมียวเหมียวจ้ะ ดู ไปอย่างคักเลยเด้เนี่ย ดูสโมกกี้ฉลาดนั่งเงียบจ้ะอยู่ตรงนั้น นั่งอย่างเงียบเลย ให้ร่ำรวยร้องอยู่คนเดียวจ้ะ ร่ำรวยลูกหิวแล้วเหรอลูก ฮะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าวันนี้เรามาอีกแล้วเนาะเรามาแป๊บแป๊บจ้ะเมื่อคืนกินส้มตำกับบิลลี่เผ็ดเกินจ้ะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์อ่าตอนบ่ายสามโมงจ้ะที่นี่น้องชบาก็เลยจะมาตำส้มตำกินก็แบบจ้ะแต่ว่านางจะใส่พริกแค่เม็ดเดียวจ้ะเพราะว่าใส่เยอะไม่ได้เผ็ดจ้ะอ่ะหนูตำได้ลูก
Okay, I'm gonna make it now. Okay, one chili, garlic, a little bit of fire.
ตำส้มตำกินกับแม่จ้ะ ตำบนโต๊ะกินข้าวไม่ค่อยแบบถนัดเท่าไหร่จ้ะ เราไปเอาน้ำจ้ะ ข้างนอกหิมะกำลังตกเลยจ้ะ แต่วันนี้คงตกตกไม่เยอะเนาะตกแค่แบบว่านิดๆหน่อยๆจ้ะหิมะตกไปปล่อยจ้ะวันนี้ เมื่อคืนพ่อตำส้มตำ มาวันนี้ลูกสาวตำจ้ะ เขย่าปลาร้าก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูหิมะจ้ะดูข้างนอกหิมะกำลังตกเลยจ้ะ น้องเจนต้านั่งดูทีวีอยู่บนห้องนอนจ้ะ นั่งดูทีวี ใส่มะขามเปียกลงไป ขาดไม่ได้จ้ะ ใส่ปูลงไปด้วยปูดอง เหลือกะปิแค่หน่อยเดียวเอง เราไปร้าน Asian Market แบบลืมซื้อมาจ้ะเดี๋ยวคราวหน้าเราไปเราจะซื้อกะปิมาด้วย หมดแล้ว เดี๋ยวมาดูน้ำส้มตำของน้องชบาจ้ะ นางชิมจ้ะ อร่อยไหมลูก
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
Okay.
โอ้ยแบบดูน้องชบาตำส้มตำไปด้วยแบบก็ยืนน้ำลายไหลไปด้วยจ้ะ ได้กลิ่นหอมปลาร้า นางชิมจ้ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ ตักใส่ในจานลูกไป ตักใส่ในจาน นางกินตำส้มตำก็ไอ้ผัดหมี่จ้ะ เดี๋ยวผัดหมี่แบบบ้านเองเนาะผัดไม่ต้องใส่อะไรเลยจ้ะเป็นผัดหมี่เฉยๆใส่ผักถั่วงอกเฉยๆจ้ะ ไม่ใส่เนื้อหมูเนื้อไก่อะไรจ้ะ โรยถั่วลงไปจ้ะ อืม นางจกเลยจ้ะเอามือจกเลย แล้วมีผัดหมี่แล้วก็มีไก่ย่างให้นางเลยจ้ะข้าวเหนียวด้วย
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้าขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แบบแล้วก็ครอบครัวแบบมาตลอดคลิปวิดีโอคลิปนี้แบบก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะเดี๋ยวแบบขอตัวมากินส้มตำกับน้องชบากันก่อนจ้ะ บ๊ายบาย
Bye.
อนุกินเสื้อ
Ah.